โอ้สวัสดีครับมื้อนี้มีราบมีก้อย
มา
ยายบ้านใหม่
ใหญ่บัดใหม่
อย่างตั้งหน้าหลายลาก็ต้องกิน เตี้ยว่า เจ้าเก่าเจ้าเดิม
แซ่บแซ่บ
มาพี่มาพี่
มาดีมาพ่อเพียด้วย
มันไม่อยู่บ้านเก่าเต้าลงหลุม
มือสั่นวันดี วันอาทิตย์
นั่งลงที่นั่งลง
รถน้องรถน้องรถน้อง
ลบมัน
มาหาแม่ทีละหาแม่
ถ่ายงาน
<laughs>
เออไม่ดีนะ
จอยเพียงหรอบ่
เอาแล้วพักนี่
นั่นเนี่ยความสะอาด
ขาว
มาหา
ขาว
ไอ้ที่เขาเข้ามาที่เขากัน
ไอ้เก่าที่
โอ้โหมีเลย
เอาเถอะ
ไอ้เขา
เจ้าเก่าเจ้าเดิมคือเก่า
ยับไปเก่าขึ้นได้
อืม
โอ้สบายเนาะยังมีลูก
มาเมื่อกี้
เอากระถินพี่น้อง
อืมต่ำอุ้ง
อืม
มาลูกหาบาทตลาดแดงจะพ้องไปถึงนักไหน
แดงมันมันกินในเสื้อ
แมวมาแล้ว เออแมวมาแล้ว
หายมาไว้ดอกหายมา
ตีนดอดแมว
กินอะไรก็ไป
นี่พอจะได้เป็นกระตันแบบนี้
นี่ผู้เดียวเด้อ
ใช่ป่ะ
นี่ผู้เดียวเด้อ
โอ้ยมาไปใส่มาใส่ก็เสียอยู่นี่เอาปีนไป มันจะเย็นในเงาบุเดียวแต่เด้
อ่ะกินข้าวข้าวนึงละ
เนี่ยมากนะเรื่องเนี่ยมากนะ
นี่ได้ระดับคนข่อยเลย เลยไอ้ตอน
มาไปให้
ไอ้เก่าที่
อ่ะกินข้าวข้าวนึง
นั่งที่ข้างของดูที่ข้าง
โอ้ยต้มมาเฮ็ดอะไร
เดี๋ยวเขามาที่อะไรเงี้ยเขามากันเงี้ยแรง ยังเขามาอีกจ่อง มันอยู่ใกล้แท้
เถิงก่อนต้องไปดูยาง
เหรอ
มานั่งเนาะนั่งเนาะแม่พาไปห้องเขาเฮ้ยมันอยู่ที่แล้วเอาเขาต้องเขามันจะหลงอยู่ก็เขา
น้าขอระบุตัวนึงนะตัว
ให้เราสับ
แสดง
ให้พ่อให้แมวให้ได้
ตอนนั้นนะเขาบ่ได้เขาบ่ได้ว่าเสาจะเด็ด
เอาไปที่บ่
ตอนนั้นเขาบ่เสาที่
คนใหญ่น่ะจะได้อยู่
หน่อยไหม
เอาเรากลับมานะมันไม่เข้าที่จ้ะนั่นมั้ง
จับเอา
แล้วเขาก็จะมาเสา
มาแล้ว
แต่ก็ที่นู่น
ตาม
ตามมือ
ไปที่ไปไป
ครับ
โอ้แซ่บแซ่บ
มามาหากุญแจเขาไว้ เขาไว้ที่ใช้ด่างสวยอยู่น้องบ้าน
อืม
เอา
คือเก่าคือเก่า
ข้าวโมโอ
เจ้าเก่า
โอ้มีข้าวโมโออีกเนาะ
มีเด้อเอาของเอาเด้อพี่อะไรยืนให้
ใหญ่มาใหม่จะหนาเดิม
งานงานให้
จะนานเดิมจะนานเดิม
ๆประมาณอีกสองเดือนจะใหญ่อีก กินเองบ้านเนี่ย
เนี่ยจะมาหาหอยก็ไม่ได้ผ่านต่อฉันหดอายคน
สงกรานต์
เก่งใจมูอันนี้ก็จะใหญ่
งานอยู่บ้านเนี่ย
แล้วบ่อยู่
แก่
แก่แก่ไว้ก็แก่ห้องเจ้าไป
อยู่ห้องเลยแหละ
ก็บ่ได้ฟังอ่ะ
จะบ่ยาว ไม่ได้ฟัง
เออ นี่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 
แม่นี่เถอะบอก
เออ ดูเขาละ เห็นมาไอ้ยัง
พวกเรา
ดูไอ้ยังดูพอกับแม่ ปวดเนื้อ
ดูข้างห้อง
คือเนาะ
ดูไหนดูมาเนาะ
พอพอหลงน้ำคือกันไม่ใช่ไหม
สนาคนที่ตั้ง
เฮ็ดคอยมาอยู่พี่ก็อยู่ตอดสอบยังไงมันจะ น้ำมันคือกันว่า แม่ก็คือบ่แม่ก็คือพ่อก็คือ
แม่
หืมบ่คือเราให้ขายแม่
มันจอยเนาะมันนาแรง
นี่แดง
แล้ว
เก่าเก่าเดียว
กินน้ำกินน้ำเดียว อ้าวทำไมเขาซื้อมาก็ไม่
ลูกข่อยอันน่ะเขาเห็นข่อยเขายังว่า เอ้า
ยานอ้วน
แม่น่ะวะ
ผมเป็นเยอะนะบ่
แล้วว่าอันน่ะมันคือหนาโคกมันคือพอมันเองวะ
ฮะ ผมเป็นเยอะนะบ่
เนี่ย
ไม่เกี่ยงก็ให้เรา
ไม่เยอะถึงหรอ
เย้
เราคิดว่าจะ
จะปีเลย
อันนี้ก็มาผมเย็น
สิบเจ็ด
งามสิบเจ็ดปี
มันจะขาวอยู่จะขาวหน้าควันเลย
โอ้สุดยอด
อะไร
บ๊ายบาย
ก็ได้ลูก